สวัสดีครับแม่ทำอะไรแม่สวัสดีครับแม่
ต้มผักจ้า
ต้มผักบ่
จ้า
ผักอะไรเนี่ยโอ้
โอ้ยผักบวบผักมะเขือ
ผักบัวผักเขือโอ้ต้มผักผักจริงๆตัวนี้
ผักจริงๆด้วย
ผักน้ำพริกวันนี้มาทำอะไรแม่มาส่งน้ำหลวงปู่บ่
วันนี้มาทำบุญถวายหลวงปู่
ครับ
ขึ้น
ขึ้น
กุฏิใหม่
ขึ้นกระท่อมใหม่ และ
ใหม่
กระท่อมใหม่นะครับ
ทำใหม่
นี่เด้อ FC นะครับ วันนี้พา FC มาขอโชคลาภหลวงปู่วันสงกรานต์นะครับ วันนี้จะเอาหลวงปู่มาขึ้นกระท่อมใหม่นะครับ ที่สวนยางนะครับ สวนยางนางยางนาใหญ่นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เตรียมพิธีได้เดินทางมาทำบุญที่นี่นะครับนี่หลวงปู่สวง ตัวนี้นะครับหลวงปู่องค์นี้นะครับ เอามาส่งน้ำนะครับ ปีที่แล้วพวงมาลัยตกเข้าเต็มๆละเก้าศูนย์ปีที่แล้วนะ F F FC จำได้ไหมหรือเปล่าครับ ปีที่แล้วที่พนมชัยรังสีนะครับอันนี้หลวงปู่องค์นี้นะครับ ท่านอยากมาที่นี่อยากมาที่ป่ายางใหญ่นะครับป่ายางป่ายางนานะครับ ไม่ใช่ยางพารานะยางนาใหญ่นะครับ เห็นเมื่อคืนนี้ทำพิธีสวดมนต์แล้วมีเลขน้ำมนต์ FC ดูนะครับ อืม เลขน้ำมนต์แคปหน้าจอไปดูนะครับอ่ะเลขน้ำมนต์นะครับ ไม่รู้เลขอะไรนะครับ อืม อืมไว้เลขน้ำมนต์สาธุ สาธุ สวัสดีครับ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับ วันนี้ได้อัญเชิญหลวงปู่สวงที่ไปที่มายังไงครับ
โอ้เรื่องมันยาว
เรื่องมันยาวสั้นๆนิดหนึ่งนะครับ
ก็หลังจากที่ว่าไปหาหลวงพ่อเขียนหน้าที่วัดพรหมรังสีเอารองเท้าไปถวายท่าน ก็เห็นหลวงปู่อยู่ในกุฏิซึ่งก็ไปก่อไฟ <coughs> ลมก็ควันท่าน เออเขาเลยชี้แนะแนวทางบอกว่า ท่านไม่น่าจะไปอยู่ในนี้ พอดีหลวงพระอาจารย์ที่นะมาเจอป่าที่นี่สองสิบร่มไม้ใหญ่ ท่านก็บอกว่าอยากจะไปอยู่ที่นี่ อ่ะถ้าอ่านอย่างนี้ผมก็เป็นจิตอาสาเป็นสะพานบุญ ไปบอกพราหมณ์หาวันเลิกดีก็วันที่เก้าเมษาอัญเชิญมาที่นี่ เขาทำบงไว้สีจัดให้เรียบร้อย แล้วก็ผมก็เป็นคนออกบุญออกทุนไม่ได้บอกบุญนะออกทุนให้
ออกทุน
แกเรียกหมื่นสองผมก็จัดการให้ทำตามนั้น แกก็ให้พัดลมมาเครื่องหนึ่งผมก็ตกลงกันว่าต้องเอาหลวงปู่ขึ้นรถแกมานะพอขึ้นมาเสร็จแกก็มาส่งที่นี่เลขทะเบียนเก้าเจ็ดเล่นแต่เก้าเจ็ดกันอย่างเดียวเจ็ดเก้าไม่มีใครชอบไม่เล่น
เก้าเจ็ดทะเบียนออกเต็มๆเลยใช่ไหม
เต็มเต็มเลย
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าอ๋อ
เจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าผมโทรหาตะทัดให้หาคุณก็บอกไม่มีเบอร์ เออ ผมก็ก็ไม่รู้ยังไงอ่ะ
อื
อืมหลังจากที่ว่าผมอะไรเสร็จผมก็ตีรถกลับเพื่อจะกลับไปโคราชไปทำงานที่รับปากเขาไว้เชื่อไหมขับกลับไปรถไปยางแตกที่นั่น
ม
โอ้ตะเวนหาช่าง พอยางแตกเสร็จเอาเปลี่ยนรถอีกไปขับไปรับที่ไปทำงานอยู่ แอร์เสียอีก เอาทำไมเป็นอย่างนี้ พอครั้งที่สองขับอีกฝ่าไฟแดงเฉยเลย เหมือนก็แบบว่า ไม่ให้ผมทำถ้าไม่มาเนี่ยถ้าไปทำงานตรงนั้น ตรงนี้ก็ไม่เสร็จ
อ๋อ
พอไม่ได้ทำงานตรงนั้นมาก็อัญเชิญตรงนี้เสร็จเรียบร้อยสามสี่วันถึงมาอยู่เนี่ย นี่ถ้าผมไม่มาเนี่ยหลวงปู่ก็มีอุปสรรค
อ๋อ
ในฐานะว่าผมเป็นสะพานบุญออกทุนค่า อัญเชิญมาหมื่นสองแล้วมาทำพิธีวันนี้ส่งน้ำอัญเชิญขึ้นมาส่งขึ้นวันนี้วันมันขึ้น แล้วก็เย็นจะมีจุดพลุให้ท่าน หลังจากพรุ่งนี้นะผมก็เดินทางกลับกรุงเทพ
โอ
ครั้บผม
ก็คืออัญเชิญหลวงปู่ขึ้นกระท่อมใหม่วันนี้แล้วก็
เอ่อกระท่อมชั่วคราว
กระท่อมชั่วคราว
ครับ แล้วก็หลังจากแล้งเสร็จก็จะจ้างแมคโครขุดบ่อตรงโน้นมาถมที่ตรงนี้ แล้วก็สร้างให้ใหม่หลังใหญ่ๆตามที่มีปัจจัย
ตามที่
แล้วก็จะทำลานสะพานบุญใครจะมากราบไหว้มาสวดมนต์ทุกวันก็มีสวดมนต์ทุกเย็นนะเจ้าของที่พานนำพระกับภาว่า
สวดมนต์ทุกเย็นอ๋อ
เออทุกเย็นทุกเย็น แต่เมื่อคืนผมได้สวดไปนอนสุขัน
แล้วฝันดีไหมมาที่นี่มานอนนี่
โอ้ฝันหลับมันหลักลึกท่านไม่แม่นนิมิตแม่อะไร แต่ท่านจะให้เป็นเป็นในในอย่างเช่น ผมตีไม่แตก ผมก็บอกสายบุญบอกเนี่ย เลขที่ที่เห็นมันเป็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 นได้เป็นอะไรไม่ในฝันนะให้เป็นให้เป็นสังเกตเอา
ครับแล้วเลขงวดนี้มีมีมียังครับ
ผมขอเมื่อเช้านี้แล้วว่าผมจะหาทุนมาทำสร้างตัวนี้นะหลวงปู่
แล้วท่านให้เป็นเป็นตัวไหนครับ เป็น
เอาคุณมาเห็นเมื่อเช้าไม่ได้เห็นดูเหรอ
ไม่ได้ดูครับ
อ่า
ในคันน้ำมนต์บ่หรือ
<laughs> ที่กล้วย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู
เดี๋ยวขอดูหน่อยครับ ที่กลวยไม่ได้ดูเลยเมื่อเช้าเนี่ย
เออ อ่าดีอ่ะเป็นสะพานบุญนะ
อ่ะครับ FC ดู
เอ่อสายพญานาคทรัพย์พญานาคเออใครมีโชคก็มามาร่วมบุญกันได้
คุมทรัพย์พญานาคอ่ะ
เออถ้ามันมีโชคก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ตอนนี้
เอาเป็นเลขอะไรพี่เป็นเลขอะไรที่กล้วยเนี่ย
เออเอาผมไม่พูด ผมไม่บอกเอาแค่นี้แหละ
อ่ะแคปหน้าจอ FC
เออเอาแค่นี้แหละนะ
ไม่ไม่ไม่ทันแล้วไม่ไม่ทันแล้วเมื่อกี้นี้อ่ะ
อ่า
ขอดูอีกรอบสิเหมือนกับมีเลขอยู่นั่นแหละอ่ะ
เออทำอะไรกล้วยๆ
โอ้ดีแล้วพี่นิ่งๆก่อนดิเห็นอยู่เลขอยู่ โอ้เห็นแล้วอยู่ในตัวหนังสือด้วยอ่ะ
นั่นแหละ
อ่ะแคปหน้าจอไว้ดู
ก็หลังวันจากนี้ก็ส่งน้ำน้ำก็มีน้ำอบน้ำอะไรส่งท่านจากการเชิญขึ้น หลังจากอยู่ตรงนั้นน่ะ มันมีกิ่งไม้หักท่านไม่ท่านไม่ชอบ
อืม
ท่านอยากจะมาอยู่ตรงนี้ แต่ไม่ได้เข้าผมนะเข้าเจ้าของที่
เข้าเจ้าของที่อ๋อ
เออเจ้าของที่เขามีความรู้สึกว่าท่านไม่อยู่ตรงนั้น ย้ายมาย้ายมาอยู่ตรงนี้ ก็เลยทำพิธีอัญเชิญใหม่อืมผมก็มาอยู่ตั้งตั้งแต่วันที่เท่าไหร่วันที่สิบหก
ครับ
สิบเจ็ดสิบแปดสิบแปดน่ะสิบเก้าลงมาจากภูพานก็มาที่นี่สิบเก้ายี่สิบไปสองก็อยู่หลายวันละ
อ๋อ
อืมก็ไปเออไปรอภูพานที่ที่นู่นก็จะอัญเชิญมาที่นี่อีก
หลวงปู่ก็อยู่แบบง่ายๆเนาะ
อืม
กระท่อมก็เล็กๆแต่ก่อนก็อยู่กุฏิหลวงพ่อก็ขวัญก็อยู่อัดอยู่ในขวัญเต็มเนาะ
ฝันผมไม่ฝันนะผมแบบมาแบบว่า เออทำอะไรที่แบบศรัทธาท่านไง
อืม
คุณรู้ไหมผมไปหลายที่สำนักไปที่หลายศาลนะไม่มีองค์ไหนที่งามเหมือนองค์นี้ องค์นี้เจ้าของเขาบอกมาว่าเออหล่อเมื่อปี 2558 เจ้าภาพก็มีหลายคน
ห้าแปด
เออแล้วก็ไปหล่อที่วัดสว่างอารมณ์เออหล่อเสร็จก็อัญเชิญมาที่วัดแซไปแซไปก็เนี่ยหลวงพ่อเสนะเป็นผู้รับรับหล่อแล้วก็มีเออเรื่องเกี่ยวกับกิจสงฆ์อะไรที่อย่างอะท่านก็เลยมาอยู่ที่วัดพนมรังสีท่านก็เอาพระองค์นี้มาด้วย เออพระองค์นี้ไปด้วย ผมก็ไปรู้จักพระที่บุกถ้ำเห็นไหมเออผมไม่เข้าไปแล้วก็รู้จักพระลมรังสีก็รองเท้าไปถวายท่าน
ครับ ครับผม
ถวายเสร็จก็เจอพระหลวงปู่สวงก็ ดูพระพักตร์หน้าท่านไม่เหมือนที่อื่น ที่อื่นเป็นปูน เป็นหล่อไม่งาม อันนี้มีลายงามเส้นลายงามนะลายงาม
แต่สวยเนาะเหมือนมาก
สวยสวยสวยเหมือนมันก็ท่านมีชีวิตมองมานบอกให้ท่านรู้
อืม
เนี่ยเนี่ย อันนี้ยังขัดไม่ออกนั่นเป็นควนลมเดี๋ยวต่อไปก็ค่อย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 ๆทำค่อยๆค่อยเป็นค่อยไป
ปีที่แล้วก็ได้ไปถ่ายทำตรงที่วัดพนมชัยรังสีเอาท่านมาล้างแล้วก็เช็ด
อ่า
มีคนหนึ่งครับพวกแขวนพวงมาลัยแล้วพวงมาลัยตกนะ
อ่าฮะ
ตกหนึ่งพวง
อ่าฮะ
ก็เลขก็ออกเก้าศูนย์ตัวนั้นเนาะ
อ๋อสาธุ
เต็มเต็มๆเลยปูตกจาก
เออ
มือของท่านเนาะเก้าศูนย์เต็มเต็มๆเลยครับ มีคนถูกเยอะนะครับ นี่แหละครับ องค์นี้แหละครับงูปีที่แล้ว ปีนี้ได้มาตามอีก บางทีตอนนั้นมันมีสองตัวอยู่ในขาของท่านนั้นล้างเสร็จก็จะเห็นเลขนะครับ แต่ว่าต้องดูก่อนว่าวันนี้จะเห็นหรือเปล่านะครับเรารุ่นกันนะบางคนเขามีดวงลงเลขจะขึ้นที่ขาขึ้นที่ที่ท่านนะ
เนี่ยผมส่งไลน์ไป เอ่อ ตอนที่ผมส่งให้ เอ่อรายกลางหลายคนเนี่ยเก้าเจ็ดที่เอาองค์ท่านมาเนี่ยอัญเชิญมา
อืม เก้าเจ็ดเต็มๆเลยใช่ไหม
ผมก็เล่นลอตเตอรี่หกใบเก้าเจ็ดแต่ว่าไม่กลับสักบาทเดียว
โอ้ เก้าเจ็ด เจ็ดเก้าไม่เอา
ไม่เอา <laughs> เห็นไหม
อ๋อนี่ครับ FC ดูนะ
เออเจ้าของเจ้าของรถก็ซื้อเก้าเจ็ดแต่แม่บ้านเจ้าของรถซื้อกลับเจ็ดเก้า
ก็ยังทุนนิดนึง
เออถูก แต่ผมยังไม่ถึงนี่การวิธีที่อัญเชิญมานั่นน่ะ
ครับอืม
ที่กระต๊อบของท่านที่ เออมีญาติโยมไปนะ
อืม
นี่ผมเป็นเป็นเจ้าภาพอัญเชิญจ้าง เออ
ครับ
นี่ที่อาจารย์เจริญลงอ่าใช่ล้าร้อนท่านบอกร้อนไม่อยากอยู่
ห้องอยู่ศาลาอยู่ข้างในห้องอืม อืม
เออแต่ผมไม่ได้มีเซนส์นะ แต่มีเขาองค์เขาบอกว่าถ้าไม่อยากอยู่อย่ามาอยู่ที่นี่
แต่อยู่ที่นี่โอเค
อ่า ผมก็เลยมาดูสถานที่ก็เลยจัดให้เลย
ครับก็โอเคนะครับนี่
เนี่ย อ่าฮะ
ครับเดี๋ยววันนี้จะถวายภัตตาหารเพลแด่พระคุณเจ้าหลวงพ่อนะครับหลวงปู่หลวงปู่น้อยนะครับวันนี้ครับแม่ก็เตรียมถวายจังหันหลวงพ่อใช่ไหมครับเนี่ย
น้องอันแม่คอยเราลวกข้าวได้ไง
อืม
อ๋อ ฮะ
อ๋อ
ตัวตาเรานั่งที่โต๊ะ
นี่ครับอยู่
ไปโทรไปเอาน้ำแข็งยังไม่มา
แม่ถูกเลขบอกงวดที่แล้วสวัสดีครับแม่
ไม่ถูก ไม่ได้ซื้อ
เลขทะเบียนรถเต็มๆเลยใช่ไหม
อ้าว
ห้าแปด
แต่หลวงพ่อให้หกตัวเต็มๆเลยแต่ไม่ได้
ห้าแปดเก้า
ให้หกตัวเลยบอก
ซื้อหกตัวทุกเลขน่ะถูกหมด
ให้ตัวอะไรแม่
แต่ไม่ได้ซื้อ
อันนั้นสลับกัน
อะไรนะแปดห้าเก้าเอออะไร
แปดห้าเก้าให้ก่อน
ก็
อ่ะก็ไปชะมอมันสลับกันนะมัน
นางนี้ก็ห้า ห้าแปด
มันสลับกัน
ห้าแปดเก้า
ห้าแปดเก้าเต็มเต็มๆเลย
มันสลับกันเลขเลขถูกหมดแต่สลับกัน
โอ้ตั้งหกตัวเลย อืม ครับหลวงปู่เขียนให้เลยบอกด้วย
ให้ให้จ้า
ฮะ
เขียนให้ตา
แต่สวยนะ
อืมตาก็ไม่มีดวงในตาเนี่ย
เออ ไม่ได้เอาออกให้ใครดูเลย
อ๋อ ตาก็เลยเยอะ
ครับนิมนต์ครับ หลวงพ่อ
อ่ะ
เอ่อแตงวันจะฉันก่อนแล้ว
ให้ ตา
อ่ะหลวงปู่อ่า สาธุถวายหลวงปู่